คามดอกหนึ่งจ้ะ แดงคามงามๆจ้ะ ผึ้งแดงคามจ้ะ ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง แพ็คคู่จ้า คู่หนึ่งจ้ะ แกงเข้าเนื้อเข้าแจ่วจ้ะ เข้าพริกเข้าเกลือดีจ้ะ ดอกใหญ่ๆ ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่าน ฝั่งไทยและฝั่งลาว ที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนาง มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้า มาหมายป่าบ้านหนองเม็กจ้า มื้อนี้ก็เช้าวันที่ 14 พฤศจิกายนจ้า 2566 จ้า กะมื้อวานนี้สาวนางก็หยุดบ่ได้มาเฮ็ดคลิปมื้อหนึ่งเนาะจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งคือเก่าจ้า ไปลุ้นไปชมนำสาวนางเบิ่งเด้อจ้า ว่ามื้อนี้สาวนางสิหมานเห็ดอิหยังแหน่จ้า พ้อเห็ดกอดอกแรกจ้าพี่น้อง ดอกงามๆจ้า ดอกยังน้อยอยู่จ้า สองจุ่มจ้า มื้อวานสาวนางก็บ่ได้มาเก็บเห็ดจ้า มื้อวานสาวนางไปเกี่ยวข้าว มื้อนี้ก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งคือเก่าจ้า ไปลุ้นกันยาวๆเด้อจ้า ว่ามื้อนี้สาวนางสิหมานบ่จ้า เห็ดผึ้งดำหรือว่าเห็ดผึ้งตับควายจ้า เห็ดผึ้งขาวจ้า ผึ้งน้ำอ้อยจ้า ดอกงามๆแข็งๆจ้า งามๆจ้า เห็ดผึ้งขาวดงจ้า ดอกงามๆจ้า สองดอกจ้าพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งจ้า งามๆเลยจ้า หนึ่งจ้า คามดอกหนึ่งจ้า แดงคามงามๆจ้า มื้อวานบ่ได้มา มื้อนี้บานเลยจ้าพี่น้อง ยังแข็งดีอยู่จ้า น้ำอ้อยจ้า สองดอกจ้า สาวนางบ่ได้เก็บ มาเก็บมื้อหนึ่ง ใหญ่ไวแฮงจ้ะ ข้าวดงจ้ะ หรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งเพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ้งแมงมีจ้ะ ดอกหนึ่งงามๆ จ้ะ ก็สิเป็นเห็ดเผิ้งน้ำอ้อยจ้ะพี่น้องหลาย เห็ดเผิ้งเขาคือสิเริ่มจางเริ่มหายแล้วจ้ะ อันหนึ่งจ้ะ แกงหอมแกงหวานเด้อจ้ะเห็ดเผิ้ง มื้อนี้เห็นหม่องละดอกจ้ะ แต่ว่าเพิ่นดอกใหญ่เลยจ้ะมื้อนี้ หว่างมื้อสองมื้อสาวนางมาเก็บยังดอกน้อย เพิ่นใหญ่เลยจ้ะมื้อนี้ แพ็คคู่จ้า คู่หนึ่งจ้ะ เก็บบาน ดอกบานเลยจ้ะมื้อนี้ ดอกใหญ่เลยจ้ะ เผิ้งแดงคามจ้ะ ดอกงามๆ จ้ะพี่น้อง แดงคามจ้ะ สาวนางปกไว้ มาเบิ่ง ใหญ่อยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ใหญ่แฮงจ้ะ เพราะว่ามามื้อนั้นสาวนางดอกน้อย สาวนางปกไว้จ้ะ แต่ว่าบ่หลายจ้ะ มามื้อนั้นสาวนางบ่เห็นจ้ะ มามื้อนี้บานเลยจ้ะพี่น้อง ใหญ่คักจ้ะ แต่ว่ายังแข็งดีอยู่จ้ะ เริ่มบานแล้ว เริ่มบานแล้ว มาเมื่อก่อนยังจูมอยู่ มื้อนี้บานเบิดแล้ว มามื้อนี้บานเลยจ้ะ ท้องเหลืองเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งขานกยูงจ้ะ ขายาวๆ เลยจ้ะ ก็ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกงามๆ จ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะ สาวนางสิพามาเก็บเห็ดขาวดินเด้อจ้ะมื้อนี้ เห็ดขาวดินบานใหม่ๆ จ้า เผิ้งขาวน้อยจ้ะ ตัวนี้ก็แกงหอมคือกันจ้ะ เผิ้งขาวก่ำจ้ะ ดอกหนึ่งงามๆ จ้า กาลายดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดเผิ้งแดงคามสองดอก งามๆ จ้า นี่จ้ะ มื้อนี้ดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกใหญ่แล้ว มื้อนี้ดอกใหญ่แล้ว งามๆ จ้า แกงเข้าเนื้อเข้าแจ่วจ้ะ เข้าพริกเข้าเกลือดีจ้ะ ดอกใหญ่ๆ เห็ดเผิ้งอีตันหรือว่าเห็ดเผิ้งตับเต่าจ้ะ สองดอกจ้ะ เอาละจ้า ฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านแล้วจ้า มาสรุปผลงานยอดได้ยอดหมานของวันที่ 14 ของสาวนางเนาะจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดจ้า มื้อนี้สาวนางก็ยังคงความหมานคือเก่าจ้าพี่น้อง ก็ได้เป็นเห็ดเผิ้งแดงคาม เห็ดกอ เห็ดเผิ้งข้าวจ้า มื้อนี้เพิ่นดอกใหญ่จ้าพี่น้อง มาเก็บทุกมื้อก็ดอกน้อยจ้า มื้อวานสาวนางก็บ่ได้เข้าป่าเฮ็ดคลิปให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งเนาะจ้า เพราะว่ามื้อวานสาวนางก็ติดภารกิจไปเกี่ยวข้าวจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งจ้า เอาละจ้า ถ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนาง ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ กับช่องเลาะป่ากับสาวนางเนาะจ้า ฝากสาวนางเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนนำแน่จ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟซีทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนาง ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานตลอดไปเนาะจ้า นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินล้าน กลับฮอดบ้านอย่าลืมเบิ่งคลิปเลาะป่ากับสาวนางเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สาวนางก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วจ้า